อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ครูปัดนะคะ จะมาสอนเรื่องของการเปิดปิดคอมพิวเตอร์อย่างถูกวิธีนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาคอมพิวเตอร์และวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ สอนโดยคุณครู Torsurang Boonthong นะคะ ทีนี้นักเรียนดูในรูปนะคะ ดูในรูปนะคะ นักเรียนจะเห็นคอมพิวเตอร์นะคะ ที่มีกล่องสีดำๆอยู่เนี่ยนะคะคอมพิวเตอร์เนี่ยเรียกว่าคอมพิวเตอร์สำหรับตั้งโต๊ะนะคะนักเรียน คอมพิวเตอร์สำหรับตั้งโต๊ะเนี่ยจะไม่เหมือนกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่นักเรียนเคยเห็นนะคะ เขาเนี่ยจะมีอุปกรณ์หลายชิ้นเลย เดี๋ยวนักเรียนครูปัดจะพานักเรียนมาดูนะคะ มาดูในส่วนของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะกันนะคะ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนี่เรียกอีกอย่างว่าคอมพิวเตอร์ พี ซี นะคะ คอมพิวเตอร์ พี ซี หรือคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลนะคะนักเรียน อุปกรณ์ชิ้นแรกที่นักเรียนจะเห็นและก็รู้จักกันดีเลยนะคะ เรียกว่าจอคอมพิวเตอร์หรือมอนิเตอร์นะคะ จอคอมพิวเตอร์จะเป็นสี่เหลี่ยมๆคล้ายๆกับจอทีวีบ้านเราเลยนะคะ ชิ้นที่สองนะคะ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเลยนะคะ บางโรงเรียนก็จะตั้งไว้ใกล้กับจอคอมพิวเตอร์ แต่บางโรงเรียนเหมือนโรงเรียนของเราเนี่ยก็จะตั้งไว้ด้านล่างใต้โต๊ะนะคะ นักเรียนจะเห็นเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆใหญ่ๆ มีพัดลมอยู่ข้างๆนะคะ ชิ้นถัดมานะคะ ชิ้นที่สามเรียกว่าแป้นพิมพ์นะคะ แป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดเนี่ยก็จะมีลักษณะสี่เหลี่ยมๆยาวๆนะคะ มีปุ่มตัวเลขและก็ปุ่มตัวอักษรทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษอยู่บนแป้นเดียวกันนะคะ ถัดมานะคะ เรียกว่าเมาส์นะคะ เมาส์เนี่ยเราไว้ใช้มือในการจับนะคะ เพื่อที่จะได้ใช้ลูกศรในจอเนี่ยชี้ไปตรงนั้นตรงนี้นะคะ ชิ้นถัดมาชิ้นสุดท้ายนะคะ หากนักเรียนต้องการจะฟังเพลง หรือชมภาพยนตร์หรือดูการ์ตูนนะคะ นักเรียนจะต้องการเสียงใช่ไหมคะ ลำโพงคอมพิวเตอร์เนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะคะ เพื่อต้องการให้เสียงเนี่ยที่นักเรียนดู YouTube ดูการ์ตูนนะคะ ออกมาแล้วนักเรียนก็จะได้ยินนะคะ เขาเรียกว่าลำโพงคอมพิวเตอร์ ทีนี้คุณครูปัดจะพานักเรียนไปดู และก็เริ่มเปิดคอมพิวเตอร์กันเลยนะคะ อ่า วิธีการเปิดคอมพิวเตอร์นะคะ นักเรียนจะเห็นปุ่มด้านบนไหมคะ บางเครื่องก็จะอยู่ด้านล่างเลย บางเครื่องก็จะอยู่ด้านบนของเคสคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะคะ แต่สำหรับภาพนี้คุณครูนำมาเพื่อต้องการให้นักเรียนได้เห็นชัดเจนนะคะ ปุ่มใหญ่ๆนี้นะคะ นิ้วชี้ไปเนี่ยนะคะ เป็นปุ่มเปิดนะคะ ปุ่มเปิดจะมีลักษณะนะคะ เวลานักเรียนกดเข้าไปนะ ปุ่มเปิดเนี่ยจิ้มแค่ครั้งเดียวนะคะ กดลงไปแค่ครั้งเดียว อย่ากดสองครั้งหรือสามครั้งนะคะ ห้ามใช้ อย่างอื่นที่ไม่ใช่มือนะคะ มากดเช่นใช้ปากกา บางคนใช้ ใช้เท้า ใช้นิ้วเท้าอย่างนี้ไม่น่ารักนะคะ ไม่เหมาะสมนะคะ และก็ สัญลักษณ์ของปุ่มเปิดเนี่ยจะเป็นวงกลมขาวๆ มีขีดด้านบนหนึ่งขีดนะคะ นะอ่าทีนี้มาดู เมื่อเรากดปุ่มแล้วเนี่ย หน้าจอคอมพิวเตอร์ก็จะปรากฏเป็นสีฟ้าขึ้นมานะคะ ระหว่างนี้เนี่ยนักเรียนอย่าเพิ่งทำอะไรนะคะ รอให้ คอมพิวเตอร์เนี่ยมันได้บูตของบูตเครื่องของตัวเองนะคะ เพื่อให้ระบบไฟฟ้าเนี่ย วิ่งไปยังอุปกรณ์ต่างๆให้ครบก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปกด ปุ่มใดๆบนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ อาจจะสักประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ ทิ้งให้เขาได้ มีไฟฟ้าเข้าไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆก่อนนะคะ เราถึงจะเริ่มเล่นคอมพิวเตอร์ได้นะคะ เมื่อเราเล่นไปสักพักหนึ่งนะคะอ่าเราคุณครูบอกว่าอ้าวปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ได้แล้ว ทีนี้คุณครูจะพานักเรียนนำมา มาดูในเรื่องของการปิดคอมพิวเตอร์ว่าปิดยังไงนะคะ การปิดคอมพิวเตอร์จะแตกต่างจากการเปิดนะ เราจะไม่ใช้มือไปกด ปุ่มเดิมที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ เราจะใช้วิธีการเมาส์เนี่ยไปกด ตรง ปุ่ม Windows ที่เป็นรูปเหมือนหน้าต่างเลยนะคะ เหมือนหน้าต่างสีขาว ซึ่งอยู่มุมซ้ายนะ อยู่มุมซ้ายที่มี วงกลมสีแดงๆกระพริบอยู่นักเรียนเห็นไหมคะ นักเรียนเห็นนะคะ เราใช้เมาส์ไปกดหนึ่งครั้ง อ่าพอกดหนึ่งครั้งแล้วเนี่ยนักเรียนจะเห็นปุ่มสามปุ่มนะคะ ปุ่ม Setting ปุ่ม Power แล้วก็ปุ่ม All App นะคะ นักเรียนก็กดไปปุ่มตรงกลางค่ะ สัญลักษณ์เหมือนปิดตรงปุ่มเดียวกับที่กล่องสีดำหรือเคสเลยนะคะ กดปุ่ม Power หนึ่งครั้งนะ ตามลูกศรสีแดง จากนั้นก็จะมี ข้อความขึ้นมาอีกสามข้อนะคะ มี Sleep Shutdown แล้วก็ Restart ให้นักเรียน กดไปที่ปุ่ม Shutdown นะคะ ปุ่มตรงกลางนะคะ ปุ่ม Shutdown ตามลูกศรสีฟ้านั่นเองนะคะ กด Shutdown หนึ่งครั้ง หลังจากนั้นปฏิกิริยาของจอคอมพิวเตอร์ของเราก็จะเริ่มปิดตัวลงแล้วขึ้นเป็นหน้าจอสีฟ้า ขึ้นเป็นหน้าจอสีฟ้าแล้วก็มีคำว่า shutting down ขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการบอกนักเรียนว่าอ่าฉันจะเอ่อปิดคอมพิวเตอร์ของฉันแล้วนะนะคะ นักเรียนก็ เข้าใจนะคะสำหรับการเปิดปิดคอมพิวเตอร์อย่างถูกวิธีคุณครู Torsurang ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ โอกาสหน้าครูจะมีเรื่องอะไรดีๆมานำเสนออีกนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน